ฉันไม่กล้าจะฝันไปไกล เกินที่ตรงนั้น เป็นที่ที่เรียกว่าหัวใจ และคงมีบางคนเขายืนอยู่ในนั้นในใจของเธอ และต่อยไม่มีใครนั้นยืนอยู่ ก็รู้ดี ว่าคงไม่ใช่ฉัน แค่ได้เป็นคนสุดท้ายที่เธอคิดถึงได้เข้าไปอยู่ในนั้นซึ่งฉันไม่ควรได้เข้าไปแค่เท่านี้ก็ดีพอกับใจ ของฉัน แค่ได้เป็นคนสุดท้ายที่เธอมองเห็น ได้อยู่ในสายตา ที่ยืนยันแค่เท่านี้ก็เป็นความสุขมากมายเกินกว่าฝัน รู้ว่าดาวช่างแสนไกล และคนอย่างฉันไม่กล้าจะบินขึ้นไป แต่คงมีบางคนเขายืนอยู่บนนั้นบนดาวคู่เธอ และต่อยไม่มีใครขึ้นไปสู่ ก็รู้ดี ว่ายังไม่ใช่ฉัน แค่ได้เป็นคนสุดท้าย
แหมยิ้มไม่หุบเลยนะ
น้องโยตอบไลน์กูแล้วว่ะ โคตรน่ารัก
นี่เป็นแฟนกันแล้วเหรอวะ โอ้ขอเป็นแฟนกับน้องทางไลน์จอกสัตว์เลยว่ะ
บ้า ยังไม่ได้เป็น
โอ้ยแล้วมึงจะรออะไรไว้ป่า จัดเลยดิ
มึงคอยดูแล้วกัน
ไอ้ยา
แต่ กูยังไม่ได้จีบน้องมันดีๆเลยวะ ต้องเป็นไปตามขั้นตอนอะ กูจะไม่ปล่อยให้โย โสดนานหรอก
โอ้ยสุดยอดไปเลยว่ะเพื่อนกู
คนเขายืนอยู่